กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชลน่านฟาดกลับคิดผิดเคยจับมือก้าวไกล ลั่นถ้าการเมืองปกติไม่มีทางร่วมงานแน่นอน วันที่ 22 สิงหาคม 66 ที่รัฐสภาในการประชุมรัฐสภา เพื่อพิจารณาให้เห็นความเห็นชอบบุคคล ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ลุกขึ้นชี้แจงและตอบคำซักถามในนามของพรรคเพื่อไทยที่เสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีว่า ในนามพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล 11 พรรค ต้องขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภาที่มีความเห็นและข้อห่วงใยโดยซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวบุคคลและลักษณะต้องห้ามของบุคคล เพื่อตัดสินใจเลือกผู้นำประเทศไปเป็นนายกของคนไทยทุกคน ตนมี 3 ประเด็นที่จะชี้แจงในฐานะพรรคการเมืองที่เสนอชื่อผู้สมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกคือ 1. ข้อสงสัยเกี่ยวกับคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ถูกเสนอชื่อให้เป็นนายกคือนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมจากการประกอบอาชีพภาคเอกชนในบริษัทมหาชนโดยการประกอบกิจการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญและปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญในการตรวจสอบคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะมาเป็นผู้นำประเทศเราไม่ได้ละเลยเรื่องนี้เพราะถือเป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ต่อพี่น้องประชาชนข้อสงสัยเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดินที่มีการกล่าวอ้างว่ามีการแต่งตั้งบุคคลตัวแทนนอมินีมารองรับนั้นในมุมของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ละเลยเรื่องดังกล่าวขอยืนยันว่าเราตรวจสอบข้อกฎหมายทุกอย่างล่วงเลยไปถึงจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์โดยยืนยันว่าไม่มีเรื่องใดที่ผิดกฎหมายไม่มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ไม่มีข้อเท็จจริงใดๆหลักฐานใดๆที่บ่งชี้ว่านายเศรษฐาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีแต่ข้อกล่าวหาที่โน้มเอียงเป็นลักษณะการเชื่อมโยงหลักฐานแต่ไม่สามารถพิสูจน์ได้จึงยังถือว่านายเศรษฐาเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า สมาชิกพรรครัฐสภาหลายท่านอาจจะแสดงความเห็นในฐานะพรรคการเมืองว่าไม่สามารถ ให้ความเห็นชอบนายเศรษฐาได้ด้วยเหตุผลที่ไม่ใช่เรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้าม แต่เป็นเรื่องของจุดยืนทางการเมืองและพฤติกรรมการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งตนขอชี้แจงว่าพรรคเพื่อไทยเคารพเสียงของพี่น้องประชาชนทุกเสียง ขีดเส้นใต้คำว่าทุกเสียง ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข จริงอยู่ว่าในพฤติกรรมการแสดงออกในบ้านเมืองนี้ อาจจะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่ากลุ่มนั้นเสรีนิยมกลุ่มนี้อนุรักษ์นิยมแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรล้วนแต่เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยดังนั้น สิ่งที่พรรคเพื่อไทยยึดมั่นคือระบอบการปกครองสำคัญที่สุดคือระบบรัฐสภา สส.ที่ถูกเลือกมาในสภาที่ขณะนี้มี 499 คน ล้วนมาจากการเลือกของพี่น้องประชาชนที่ทุกคนถือว่าเป็นปวงชนชาวไทยเขาเหล่านั้นเป็นผู้ให้สิทธิ์ให้เสียงตัวแทนของเขาเข้ามา เขาเป็นประชาชนในระบอบประชาธิปไตยไม่ได้เป็นเผด็จการ และจริงอยู่ว่าพฤติกรรมที่ผ่านมาเรามีการแบ่งแยกทางความคิดกันอย่างสิ้นเชิงในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา พรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชน พรรคเพื่อไทยมีประสบการณ์เรื่องนี้อย่างเจ็บปวด แต่คนที่เจ็บปวดที่สุดคือพี่น้องประชาชนคนไทย ถามว่าเราขัดแย้งกันสู้กันแล้วได้อะไรขึ้นมา นี่คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทย เรา เห็นความย่อยยับสูญเสียโอกาสของประชาชนที่เสียหายไป เพียงเพราะ มีความคิดต่างกันบนพื้นฐานความไว้เนื้อเชื่อใจกัน แน่นอนว่าถ้ามีความเชื่อแบบนี้ ฝ่ายที่บอกว่าต้องการปกป้องรักษาบ้านเมืองสถาบันหลักของชาติ เขาก็ต้องปกป้อง ต้องแสดงออกเต็มที่ ถ้าคุณมีพฤติการพฤติกรรมที่สุ่มเสี่ยงจะเป็นอันตรายต่อสถาบันหลักของชาติ ย่อมมีการต่อสู้ทำลายล้าง นั่นคือเหตุการณ์ที่ผ่านมา เราจะปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปอย่างนั้นหรือ พรรคเพื่อไทยนำเรื่องนี้มาคิดหนักจริงอยู่ที่เรายินดีและส่งเสริมในสิ่งที่เป็นอำนาจประชาชน เราเห็นด้วยอย่างยิ่งที่พรรคก้าวไกลเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งเราเป็นพรรคอันดับสองมีความยินดีร่วมจัดตั้งรัฐบาล และถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาล เราเป็นพรรคอันดับสองสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ ถ้ากลไก การเมืองและรัฐธรรมนูญมันปกติ แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญแบบนี้ เราไม่ร่วมมือกันไม่ได้ แต่เราก็คิดผิด เพราะว่ายิ่งเราจับมือกัน ยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ไทยรักไทยพลังประชาชน เราเอาหัวชนฝา มาเราเจ็บ เราเกิดก่อน เรามีประสบการณ์ แล้วเราจะเอาหัวไปชนฝาทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเสียหายไป เราไม่ทำ สิ่งที่ดีที่สุดเราหันหน้ามาจับมือ ดุลอำนาจ ประนีประนอมอำนาจ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อบ้านเมือง น่าจะเป็นแนวคิดที่ดีที่สุดในโอกาสเปลี่ยนผ่านนี้ เราต้องปกป้องคุ้มครองสถาบันหลักของชาติ ทุกคนพูดเหมือนกัน แต่วิธีการทำไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะวิธีการที่มีความคลางแคลงสงสัย มันทำให้เกิดความขัดแย้ง ดังนั้นพรรคเพื่อไทยอาสาเข้ามาสลายความขัดแย้งนี้ จัดตั้งรัฐบาลในนามของทุกฝ่ายที่ร่วมมือกันได้ วันนี้เราได้ 11 พรรค และมั่นใจว่าพรรคอื่นๆจะตามมาอีก เพื่อสร้างความเข้มแข็งของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน นี่คือจุดยืนของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล เราเชื่อมั่นว่าแนวทางจัดตั้งรัฐบาลเพื่อแก้วิกฤตของประเทศ และถ้าจะสลายความขัดแย้งได้ต้องอาศัยกลไกนี้เท่านั้น นายแพทย์ชลน่านกล่าว นายแพทย์ชลน่านกล่าวอีกว่า 3 ข้อห่วงใยเรื่องนโยบายโดยเฉพาะ การแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะนี้เป็นเพียงนโยบายที่เราใช้รณรงค์หาเสียง ส่วนนโยบายรัฐบาลที่จะแถลงต่อรัฐสภาตรงนั้น ท่านวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ เพราะจะถูกนำไปใช้อย่างไรก็ตาม เป็นเรื่องดีที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์เพื่อ เป็นข้อห่วงใย ซึ่งการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องจำเป็น เราแก้เพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งการที่จะทำแบบนี้ได้ต้องผ่านกระบวนการทำประชามติ เราจึงประกาศว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเรื่องที่จะทำเร่งด่วนคือแก้ปัญหาปากท้องส่วนอีกเรื่องเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป เพราะต้องใช้เวลาจะล่าช้าไม่ได้ จึงจะทำประชามติว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่และจะจัดทำโดยใคร ถ้าได้รับประชามติจากพี่น้องประชาชนก็จะเข้าสู่กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญ ความตั้งใจของเราคือจะมีสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร. ขึ้นมา ซึ่งรายละเอียดต้องคุยกันอีกครั้งโดยที่ทุกฝ่ายมั่นใจว่าจะทำงานด้วยกันได้บนพื้นฐานเริ่มต้นเป็นรัฐบาลแห่งความปรองดอง หันหน้าเข้ามาหากัน มาเริ่มต้นตรงนี้ ตนเชื่อว่าทุกคนมีจิตปรารถนาดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองแน่นอน ความเห็นต่างเป็นสีสันสวยงามในระบอบประชาธิปไตย แต่เราจะแปลงความเห็นต่างตรงนั้นมาเป็นความเห็นร่วมอย่างไร ขึ้นอยู่กับพวกเรา 750 คน โอกาสนี้ถ้าท่านมอบความไว้วางใจให้นายเศรษฐาผู้ที่ถูกเสนอชื่อ จะเป็นจุดเริ่มต้นในการนำความเห็นต่างมาเป็นความเห็นร่วมเพื่อหันหน้าเข้ามาหากันมาทำงานร่วมกันในนามพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล 11 พรรค เราหวังว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุด แต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่หวังมันไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะมีมิติสังคมไทยที่มีความแตกต่างหลากหลาย เราต้องรับความแตกต่างหลากหลาย และรับมาบริหารจัดการให้เป็นโอกาสที่ดีต่อพี่น้องประชาชนมากที่สุด ตนขอบคุณสมาชิกที่จะขานชื่อนายเศรษฐาให้สมควรเป็นนายกคนที่ 30 ของประเทศไทย ขอบคุณสยามนิวค่ะ